เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับศักดิ์ศรี มันไม่เกี่ยวว่าใครผิดใครถูก แต่มันเป็นเรื่องของแม่กับลูก เราเป็นลูก ป้าว่าเราอะแรงไป เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มก่อน
แม่แต่หนูว่าเรื่องเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับแม่กับลูกแต่มันเป็นเรื่องว่าใครผิดใครถูก
มันไม่ได้เกี่ยวว่าใครผิดใครถูก มันเป็นเรื่องของแม่กับลูก อะ แล้วถ้าเป็นแม่ล่ะ
ถ้าเป็นแม่แม่ผิดแม่ก็ต้องเริ่มก่อนถ้าหนูผิดหนูก็ต้องเริ่มก่อนไง
สอนตอนแรกแม่ไม่จะบอกไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวไม่ได้หรอกคิดที่จะทำยังไงเนี่ยหนูต้องส่งแล้วเนี่ย
แม่ขอโทษทิพย์
หนูเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะแม่ ว่าแม่จะรู้ทุกเรื่อง
แม่ทำได้เท่านี้แหละที่เหลือก็ไปทำเองแล้วกันนะ
มนุษย์เราทุกคนมีความสุขกับการได้ทำในสิ่งที่รักและทำในสิ่งที่ชอบฉันเป็นแม่คนหนึ่งที่ได้เห็นความฝันของลูกและอยากให้ลูกได้รู้ว่าแม่นั้นรักเขามากแค่ไหน
นี่ยังเจ็บอยู่ไหมอ่ะ
ชีวิตของผู้หญิงที่ได้เป็นแม่ก็คงไม่มีอะไรมาทดแทนในชีวิตนี้ได้ นอกจาก ความรักความห่วงใย
หึ ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า
ที่มีส่งไปให้กับลูก
ไม่เจ็บค่ะแม่
แม่ทุกคนค่ะอยากจะให้ลูกเจริญเติบโตและเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในชีวิตของแม่ ในส่วนตัวของลูกเองลูกจะเป็นยังไง ลูกจะวาดฝันว่าตัวเองนั้นจะเติบโตเป็นแม่แบบไหนบ้าง
แม่นะ ไหนลอง
ก็คิดดูกันนะคะ
ลองไปเดินสิ
และเชื่อว่า
มา
เราจะมีความสุขในครอบครัวเล็กๆกับคุณแม่ที่มีความรักเปี่ยมล้นหัวใจค่ะ
เจ็บหรือเปล่า
ไม่เจ็บค่ะ
รักแม่เหมือนจันทร์คนนี้ ชอบรำไทย
แม่ ขอโทษที่หนูทำแบบนั้นไปหนูผิดไปแล้วนะแม่แม่ให้อภัยหนูนะ
น้ำใด ว่าสดใสสะอาด น้ำสะอโนดาตยังไม่สะอาดเท่าน้ำใจแม่
หนูไม่ หนูไม่เป็นไรหนูขอโทษ หนู ทำร้ายจิตใจแม่ใช่ไหมหนูขอโทษนะ
เพราะเป็น น้ำกลั่นจากรักแท้ จากยอดดวงใจแม่
แม่ก็ขอโทษลูกเหมือนกันนะ
ที่มอบให้แด่ลูกยา
หนูไม่ได้ตั้งใจนะ
น้ำทะเล ยังมีขึ้นมีลง
แม่ยังเจ็บอยู่ไหม
น้ำใจแม่
เขาแม่ยังเจ็บอยู่ไหมแม่ต้องไปหาหมอนะ ไปรักษา เดี๋ยวหนูจะไปสอนเต้นเด็กๆเอาเงินไปรักษาแม่นะ
บางครั้ง
เดี๋ยวแม่ก็จะหายแล้วนะแม่
แต่น้ำใจมารดา มีให้ตลอดไ
แม่อย่าเป็นไรนะ
ใจนะลูก
ป
ทิพย์
ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่นำเรื่องราวของแม่ไปแชร์กันเยอะมากๆทั้งกดไลค์กดแชร์จนเป็นกระแสดังมากๆเลยค่ะไม่ใช่ความลับนะคะเพราะหนูอยากจะบอกว่าเบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเก่งที่สุดแล้วก็ฉลาดที่สุดเลยค่ะเธอคือ Wonder Woman คือซูเปอร์ฮีโร่และก็เป็นไอดอลของหนูเลยค่ะอยากจะรู้กันเลยใช่ไหมว่าเธอคือใคร งั้นไปดูกันค่ะคุณนายเหมือนจันทร์
เอ้า แม่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะอืม
แล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา featuring กันค่ะระหว่างการเต้นเคป๊อปและก็การรำไทยที่สวยที่สุดในโลกเลยไปดูกันค่ะ โอ๊ย แม่ แม่
หมอบอกว่า แม่เป็นโรคหลอดเลือดแดงที่ขาตีบตัน เพื่อให้ชีวิตของแม่ยังอยู่ นั่นก็คือการ ต้องตัดขาทั้งสองข้างของแม่ คุณหมอคะ คุณหมอ รักษาแม่หนูให้ได้นะคะ อย่าตัดขาแม่หนูนะคุณหมอ คุณหมอต้องช่วยแม่หนูนะคะ อย่าตัดขาแม่หนูนะ มันมีทางรักษาไหมคะ แล้วมันมียาที่กินแล้วหายแทนการตัดขาไหมคุณหมอ หนูต้องพาแม่ไปรักษาที่ไหน ใช้เงินเท่าไหร่คุณหมอบอกหนูนะ บอกหนูได้เลย คุณหมอต้องช่วยแม่หนูให้ได้นะ คุณหมอต้องช่วยนะคะ อย่าตัดขาแม่หนูนะคุณหมอ
แม่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่มาขวางหน้า แม่จะต้องทำอะไร แม่จะมานะบุกบั่น แม่จะพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จให้จงได้ แม่เคยพูดเสมอว่า เวลาผิดพลาด หรือมีอุปสรรคเกิดขึ้น คนเรามักคิดนำไปก่อน คิดท้อแท้ คิดหดหู่ หรือคิดท้อถอย คิดแต่ในเรื่องไม่ดี ถ้าคิดอย่างนี้แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็จะกลายเป็นเรื่องร้ายทันที แต่ถ้าเราคิดว่าสำเร็จ มันก็จะสำเร็จ สู้ใช่ไหมคะแม่ ถ้าแม่สู้ หนูก็จะสู้อยู่ข้างๆแม่ค่ะ เหมือนที่แม่อยู่ข้างๆหนูมาตลอด เราจะเดินไปด้วยกันจ้ะแม่ หนูจะเป็นคนประคองมือ แล้วพาแม่เดินไปด้วยกัน แม่จะได้สอนหนูรำ หนูจะได้สอนแม่เต้น แม่ต้องมีขาสองข้างเต้นไปด้วยกันกับหนูนะ หนูจะเต้น เต้น เต้นให้โลกรู้ว่าหนูมีจังหวะชีวิตที่ดีได้ ก็เพราะน้ำใจจากแม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าน้ำในมหาสมุทรใดๆฉันจึงได้ทำคลิปน้ำใจแม่ส่งอาจารย์ และอัปโหลดลงในโซเชียลมีเดีย เวลาแค่สองสัปดาห์ มียอดวิวคนดูสูงขึ้นเป็นล้านวิว จนบริษัทใหญ่ที่สร้างศิลปิน นักร้อง นักแสดงที่โด่งดังไปแล้วทั่วโลก ได้ติดต่อมาหาฉัน
ผมดูคลิปแล้วนะ เธอมีความสามารถจริงๆ และที่สำคัญเป็นเด็กกตัญญูมากๆ รีบติดต่อไปหาเธอ เชิญเธอมาเข้าสังกัด พวกเราจะรีวิวให้เธอดังไปทั่วโลก แล้วแจ้งไปทางโรงพยาบาลด้วยว่า ให้รักษาคุณแม่เหมือนจันให้ดีที่สุด บริษัทจะเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เอง
ได้เลยค่ะบอส
แม่คือหยดน้ำใสแม่คือลมหายใจหยาดหยดน้ำใสละอองไอคือดวงใจฉันเธอนั้นงามเฉิดฉันยิ่งกว่ารุ้งพรางพรายที่ดูแลห่วงใยในบุตรธิดาหยาดเลือดในอกกันลินหลั่งไหลด้วยความเสน่หาน้ำใจมันดาหล่อเลี้ยงลูกมาจนเจริญวัยจะทดแทนในน้ำใจแม่ได้อย่างไร ชาตินี้ลูกขอแทนคุณ น้ำนมแม่เอ๋ย
อย่างที่แม่เคยพูดไว้จริงๆค่ะ ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ อยากให้พรุ่งนี้ดียังไง วันนี้เราก็จงสร้างผังที่ดีไว้ให้เป็นอย่างนั้น
แม่ได้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลระยะหนึ่ง ด้วยความเมตตาจากคุณหมอ จากบอส และพี่ๆทีมงานในบริษัท ขาของแม่ยังคงเป็นสองขาเดิม และต่อจากนี้ไป ฉันจะใช้ทุกส่วนของร่างกายที่แม่สร้างฉันขึ้นมา เลี้ยงดู ตอบแทนในน้ำใจท่าน ให้ท่านได้มีความสุข ในทุกๆวินาที ที่เราได้อยู่ด้วยกัน
น้ำใด ว่าสดใสสะอาด น้ำสะอโนดาตยังไม่สะอาดเท่าน้ำใจแม่ เพราะเป็น น้ำกลั่นจากรักแท้ จากยอดดวงใจแม่ ที่มอบให้แด่ลูกยา น้ำทะเล ยังมีขึ้นมีลง น้ำใจแม่มั่นคง ซื่อตรงอยู่ทุกเวลา น้ำฝน ยังตกในบางครา แต่น้ำใจมารดา มีให้ตลอดไป น้ำตา ใส่น้ำผึ้ง ยังไม่หวานซึ้ง เท่าน้ำนมมารดา จากเลือดในอกกันด้วยความเสน่หา หล่อเลี้ยงลูกมา จนเจริญวัย หยาดน้ำฟ้า ยามต้องแสงตะวัน ช่างงามเชิดชัน